ถ้าพูดถึงนาฬิกาเซรามิกเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกถึงนาฬิกาที่ราคาสูงนะครับหลักแสนเป็นต้นไปนะแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะทำให้ความเชื่อของเซรามิกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยนะครับนี่คือ Earthen Co ในรุ่น Summit 4 Overcast ใน Mark II นะครับซึ่งเป็นแบรนด์จากฮ่องกงนะครับเป็น micro brand ที่ต้องบอกว่ามีความ unique มากๆในเรื่องการดีไซน์แล้วก็การใช้ material นะเดี๋ยวเรามาดูเรือนนี้กันนะครับคือ Earthen Co เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานมากนะแต่ในเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยคือกระแสความนิยมนี่คือถล่มทลายมากนะครับเปิดตัวนาฬิกามารุ่นแรกที่เป็น Mark 1เนี่ยไม่กี่วันก็ของหมดเกลี้ยงตลาดเลยนะครับคือหลายร้อยเรือนเนี่ยหมดอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็เรียกว่าขาดตลาดไปแบบนานๆเลยนะครับจนเขาผลิตตัว Mark II ออกมาซึ่งเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงหลายๆอย่างจากรุ่น Mark 1 เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สีหนึ่งที่เป็นสีขายดีมากๆของเขาเนี่ยก็คือสี Overcast ตัวนี้แหละที่เป็นตัวเรือนดำนะแล้วก็เป็น lume แบบสีครีมๆนิดนึงซึ่งจริงๆสีที่เป็นสีโปรโมทของเขาเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นสี white out นะครับก็คือตัวเรือนขาวแล้วก็หน้าปัดเป็นสีดำแต่เอาไปเอามาปั๊บเนี่ย Overcast ตัวเนี้ยกลายเป็นสีขายดีที่สุดเฉยเลยนะครับก็แน่นอนอาจจะด้วยเรื่องของหน้าตาที่มันดูมีความแบบเข้มๆดุๆแล้วก็ได้กลิ่นอายของ feel watch เข้ามาเต็มๆนั่นเองนะโดยความโดดเด่นของเรือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นเรื่องของตัวเรือนเซรามิกสีดำเข้มๆแบบนี้นะครับซึ่ง texture ของเซรามิกที่เขาใช้เนี่ยมันจะผสมผสานกันระหว่างความเป็นแบบ texture แบบซาตินด้านๆอ่ะกับความเงาๆในบางส่วนอย่างขอบๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเส้นนำสายตาตรงนี้ที่มันเป็นเงาๆอยู่นะครับแล้วก็โดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีความแบบเป็น texture ดูด้านๆออกแนวแบบมีความเป็น sandblast นิดนึงด้วยไม่ได้เห็นลายซาตินเป็นเส้นวิ่งเป็นริ้วๆชัดมากซึ่งต้องบอกว่าเป็นเซรามิกที่เนียบมากๆนะครับคือเนียบขนาดไหนถ้าเกิดเราลองมองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าลายเส้นของเขาเนี่ยมันจะดูละเอียดมากอะแล้วก็ส่วนที่มันเป็นสันอะคือมันจะคมมากเลยนะเพื่อนๆคือเซรามิกเนี่ยในตลาดอ่ะมันจะมีอยู่ 2-3 แบบแบบแรกเนี่ยคือถ้าเกิดทำง่ายๆหน่อยก็พวกขอบมนๆขอบโค้งๆนะครับแบบขอบมนๆเนี่ยมันจะไม่ต้องใช้การขัดที่มันต้องคมมากอ่ะแต่กลับกันนะครับตัวเซรามิกที่ขอบมันคมๆที่มันไม่ได้เน้นความมนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยการผลิตเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันต้องทำให้ขอบเนี่ยมีความชัดเจนมีสันที่มันชัดมากซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะได้ feeling ของเซรามิกที่มีความคมสันชัดขนาดเนี้ยที่มันผ่านมาผมก็จะเห็นในพวก AP Royal Oak ที่เป็นตัวเรือนเซรามิกที่เคสคมมากขาคมตัวสันตัวเหลี่ยมมันคมคือจะบอกว่าตอนที่ผมจับ AP เซรามิกเนี่ยกับ feeling การจับขอบการจับมุมของเรือนนี้มัน feeling มันคล้ายกันมากเลยนะคือในเรื่องความคมในเรื่องความเนี้ยบของตัววัสดุนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากที่เราจะเจอความเนี้ยบขนาดนี้บนนาฬิกาในราคาประมาณนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเรื่องตัวเคสของเรือนนี้สอบผ่านสบายๆนะครับคือเคสดีมากๆเวอร์มากๆอยากให้ลองจับด้วยตัวเองมากๆส่วนตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยก็เรียกว่ามีการปรับปรุงจากรุ่น Mark 1 มาพอสมควรนะอันดับแรกที่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือมันจะไม่มีเลข369ละเขาจะใช้ขีดแบบนี้นะครับมาอยู่เป็น marker แทนซึ่งก็ทำให้มันดูมีความเป็น feel watch ที่ ดูมีความ clean มากขึ้นนะ คือหลายๆคนอาจจะชอบแบบเก่ามากกว่าก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบแบบมีขีดแบบนี้มากกว่า มันดูตัวเลขไม่เยอะเกินไปดี แล้วก็เหมือนเป็นการแบ่งโซนซ้ายขวาบนล่างดีนะครับ คือดูมีแบบเป็นขีดๆมาตัดความเป็นตัวเลขบ้างก็สวยงามดีนะสำหรับมุมผม ส่วนตัว lume เนี่ยก็มีมาให้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ทั้งตัวสามเหลี่ยมตัวขีดตัวเลขเนี่ย อันนี้เรืองแสงในที่มืดหมดเลยนะ เข้าที่มืดนี่คือสว่างขึ้นมาสวยมากๆนะครับ อันนี้ก็ดูเวลาในที่มืดได้สบายมากตามภาษา Field Watch รายละเอียดของตัวหน้าปัดก็ประมาณนี้ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็น sapphire crystal ที่ยกออกมาจากตัวเรือนไม่เยอะมากนะ คือมีการเว้นระยะจากขอบ bezel เข้ามานะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงดูแบบละมุนกำลังดีเลย คือผมชอบ slope ตรงนี้มันดูต่อเนื่องระหว่างตัวขาตัวขอบ bezel แล้วก็ตัวกระจกได้ดีมากๆนะครับ กระจกไม่ได้ดูสูงมากเกินไป แล้วก็ตัวเม็ดมะยมเนี่ยค่อนข้างจะจับถนัดมือดีนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีแบบเป็นสีดำๆเพื่อให้มันดูสอดคล้องไปกับตัวเคสด้วย ส่วนฝาหลังก็จะปิดทึบมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยใช้เครื่อง Miyota 9039 นะ เป็นเครื่อง auto ที่เราจะพบเจอได้บนนาฬิกาตระกูลบางๆทั้งหลายนะครับ เป็นเครื่องค่อนข้างจะพรีเมียมของเขาเลย ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยก็อยู่ที่ 100 เมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะสำหรับ Field Watch ส่วนขนาด case size ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าออกมาเนี่ยประมาณ 37 ไปปลายๆตีว่า 38 มิลก็ได้นะครับตามสเปคเขา ความหนาเนี่ยรวมกระจกแล้วเนี่ยออกมาประมาณ 10 มิลถ้วนนะครับ คือไซส์ดีมากเลย แล้วก็ lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44 มิลกว่าๆส่วน lug size ของสายก็ 20 มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 63 กรัม ซึ่งถือว่าเบามากนะ มาดูอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ผมว่าผมแบบชอบมากเลยก็คือเรื่องสายของเขานะครับ คือในวันแรกๆที่ผมซื้อนาฬิการุ่น Mark 1 มา ผมก็เห็นสายแบบนี้ตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ สายสีขาวอะแล้วผมก็เห็น texture แบบนี้ ซึ่งผมพยายามเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาเขาก็ไม่บอกว่ามันคือวัสดุอะไรนะครับ แต่ว่าร้อยทั้งร้อยอะเวลาเราเห็นอย่างเงี้ย texture แบบที่มันเป็นแบบเป็นเกลียวเชือกแบบเนี้ยยังไงก็ต้องคิดว่ามันคือไนลอนมันคือผ้าแน่นอนใช่ไหมครับ มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงอ่ะนอกจากผ้า แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอันนี้คือยางนะคือ rubber เลยนะครับ แล้วก็มีการปั๊มลายแล้วก็เคลือบ texture ด้านๆมา ซึ่งสังเกตดูดีๆว่าอย่างตัวเนี้ยที่แบบมันมีการเจาะรูเข้าไปอ่ะเราจะเห็นเลยว่า layer ด้านบนอ่ะมันเป็น layer แบบบางๆอ่ะมันไม่ได้มีเป็นแบบเป็นขุยเชือกหรือเป็นเกลียวเป็นอะไรที่มันเป็นเชือกจริงๆอ่ะมันคือยางนี่แหละนะครับแล้วก็ปั๊มลายให้มันดูเหมือนกับเชือกมากๆ ซึ่งผมแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับว่าเฮ้ยมันแบบทำมาเนียนมากเลย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นยางอ่ะสามารถทำให้เรือนเนี้ยมันใส่ดำน้ำลงน้ำได้เลยนะครับเพราะว่ามันแบบกันน้ำอยู่แล้วอ่ะความเป็นยางอ่ะแต่ว่าหน้าตามันอาจจะดูแบบโอ้โหมันไม่น่าจะกันน้ำได้ แต่ว่าทางผู้ผลิตเนี่ยบอกว่าใส่ลงน้ำได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นดำน้ำลึกนะเพราะว่ามันกันน้ำได้แค่100 เมตรนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากใส่อาบน้ำใส่ว่ายน้ำในสระอันเนี้ยทำได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นยางดำๆแบบนี้ด้วยคือสายแบบโอ้โหสายดีมากอ่ะผมชอบ feeling ของแบบนี้มากเลยคือมันจะไม่แปลกอ่ะถ้าเกิดมันเป็นผ้าไนลอนแล้วกันน้ำได้นิดหน่อยมีความเหม็นๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นยางปั๊บแล้วแบบมันไม่เก็บกลิ่นเลยเหมือนกับสายไนลอนอ่ะแล้วหน้าตามันได้แบบเนี้ยโอ้โห อันนี้ทำมาดีมากยอมรับเลยนะครับ ก็ประมาณนี้หน้าตัวสายสุดๆเลย อ่ะ มาลองขึ้นข้อกันดูนะครับ อยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลย นี่ sizing คือดีมาก 38 มิลบนข้อมือเล็กๆนะครับ แล้วก็ mood มันแบบมีความเขียวๆตัดกับตัวสีดำนะครับ แล้วก็สีครีมเนี่ยมันดู match กันมากเลย เพราะมันเป็นแบบเหมือนโทนอุ่นๆเหมือนกันนะครับ คือมันก็เป็นนาฬิกาที่จริงๆ แล้วมันดีไซน์มาเป็น field watch เป็นนาฬิกาแนวทหารนะ แต่ว่าด้วยความเข้มอ่ะมันก็จะดูมีความสปอร์ตสปอร์ตขึ้นมานิดนึง ดูดุๆหน่อยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นเซรามิกเนี่ยมันก็จะมีความได้เปรียบตรงที่มันไม่เกิดรอยขีดข่วนเลยนะ บนตัวเรือนดำขนาดนี้ คือปกติถ้าเกิดเป็นนาฬิกา steel อะแล้วมีการเคลือบดำมายังไงก็จะเป็นรอยนะครับ แล้วก็เวลาเป็นรอยทีนึงเนี่ยมันค่อนข้างจะเห็นชัด แต่ว่าอันเนี้ยใส่ไปยาวๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดรอยบนตัวเรือนเซรามิกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนอยากได้นาฬิกาที่แบบเป็น daily watch ใส่ทุกวันแล้วก็สีดำๆอ่ะตัวเลือกอ่ะมันจะมีไม่เยอะเลยนะครับ มันจะมีแค่วัสดุเซรามิกนี่แหละที่จะให้ความปลอดภัยต่อรอยขนแมวรอยขีดข่วนได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะสำหรับคนต้องการ daily watch หน้าตาโทนสีประมาณแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูนะ ตัวสายก็เป็น quick release นะครับถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆเลย แล้วก็ตอนที่เราซื้อนาฬิกาเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับสายอีกเส้นหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีโทนน้ำตาลน้ำตาล ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเข้ากับนาฬิกามากๆแน่นอน เพราะว่าเป็นโทนแบบกากีอ่ะ คือ field watch มากๆ เนี่ยเพื่อนๆ อยู่กับสายสีครีมครีมนะครับ คือแบบโอ้โห เข้ากับนาฬิกามากเลย คือจริงๆเขียวผมก็ชอบนะ เพราะว่ามันก็เพิ่มโทนดี แต่ว่าสายเนี่ยมันดู match กับหน้าปัดมากอะ่ะ กลิ่นอายคือคนละเรื่องเลยนะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นี่สายกากีอยู่บนข้อประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ โอ้โห สวยจัดๆนะครับ ก็โทนแบบคือ military ประมาณนึงอ่ะ แล้วก็ดูเป็น field watch มากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ย คือมันดีทั้งคู่เลยนะครับ ระหว่างสายเขียวเนี่ยก็อีก feel นึง พอเป็นสายนี้ก็อีก feel นึง ซึ่งเราได้ทั้ง 2 เส้นเลยนะ อันนี้ก็สลับเปลี่ยนอะไรกันเต็มที่นะครับ ซึ่งสายที่จะแนะนำก็จริงๆ ก็จะโทนประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันจะดูมีความ match กับตัวหน้าปัดประมาณหนึ่งเลย หรือว่าจริงๆจะเป็นสายดำ all black เลยก็ได้ แต่ผมว่ามันอาจจะดูมืดไปหน่อยนะครับ ยังไงแนะนำเป็นพวกสายสว่างที่มันมีสีแบบใกล้เคียงกับอะไรสักอย่างบนหน้าปัดอะหรือว่าโทนเดียวกัน อันนี้ก็จะ work กว่านะครับ ก็โดยภาพรวมแน่นอนว่าเรือนนี้มันออกแบบมาเพื่อเป็น daily watch everyday watch ใส่ทุกวัน แล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ ขนาดตัวเรือนก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปเหมาะกับข้อมือคนเอเชียนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็เหมือนดีไซน์มาให้ใช้กับพวกประเทศเมืองร้อนอะ่ะ เวลาเจอเหงื่อเจออะไรเงี้ยเช็ด clean ได้ง่ายมากไม่เกิดกลิ่นด้วย เรียกว่าไม่ค่อยแปลกใจเลยที่ทำไมที่ต่างประเทศอ่ะฮิตกันเหลือเกินสำหรับแบรนด์นี้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่ 34,900 บาทเท่านั้นนะ คือค่อนข้างจะเหลือเชื่อมากสำหรับการได้วัสดุเซรามิกแบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดใครที่นึกไม่ออกนะ อยากให้ลองมาจับตัวจริง หรือว่าถ้าเกิดได้ลองซื้อไปอ่ะแล้วลองแบบจับจับดูเนี่ยเพื่อนๆจะต้องคิดเหมือนผมว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอในงบประมาณนี้แล้ววัสดุตัวเรือนมันคมมันเนี้ยบมันเวอร์ได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้อยากให้ลองด้วยตัวเองจริง ยังไงก็ลองไปสั่งซื้อกันดูได้ แล้วก็ตัวสีดำเนี่ยตอนนี้เป็นสีที่ฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ยังไงก็ลองรีบติดต่อสอบถามกันนิดนึงเพราะว่ามันน่าจะหมดก่อนชาวบ้านนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ